สุกแล้วทุก สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
Hello.
อืม
I need to go uh, to buy corn
คน
corn corn มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเหมาสวนมะข้าวโพดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บข้าวโพดอยู่เซ่เนาะทุกคนถ้าสิว่ามาซื้อกับแม่เนาะพี่น้องบ่แม่นมาข้าวโพดเฮาขี่รถมานี่ประมาณได้บ่จักสิบห้า สิบหกกิโลเมตรไกลเลยทุกคน แต่ว่าขี้ฝุ่นนี่หลายหลาย
หมื่น
เนี่ยทุกคนบรรยากาศแคมเซ
งามเนาะ
งามติวิวนี่สิเป็นเซเซเซฮักบ่เขาเอิ้นมันว่า
จักเดะเสียน้อยเขิน
เซน้อยบ่อืมแต่ว่ามีสวนข้าวโพดหลายทุกคนสิเป็นหมากข้าวโพดขาวหรือว่ามักสลีขาวนั่นแหละถ้าอยากเอาไปเฮ็ดมักสลีห่อกาบทุกคนเดี๋ยวถาเบิ่งบรรยากาศเนาะ
มอนทองจะมีเหรอ ร้อยมอนทองนะ
อืมแม่นแล้ว
อ้ามันบ่งามเลย
อืม
ป้ามันคืองามอยู่บ่
มันมัน
ไม้มันก็มีหัวอยู่แม่
ครับ ทานป้ามันสลีคืองามแท้เด้คอยเข็นพายจะเป็นหัว
ฮะ
คนกำลัง
ใช่ ใช่ตัวอะไรมีหัวซะนะ
ตัวนี้แหละผูคนหมดหลัง คนหมดว่าสันดา
ส่วนข้าวโพดเฮาทุกคน พอมื้อนี้ <laughs> เอามาซื้อเป็นข้าวโพดเฮา
เออได้หรอกก็มัน
ตัวอะไรมันหัว
มีผลอยู่แล้วละฮะ ทางนี้มันพาไป
เมื่อย
อืมขดินก็มี ใส่หมวกไหนก็
บีบเบิ่งตัวนั้นมันมันก็พออ่อนๆนะ อ่อนบ่
อ่อนอยู่แต่ก็ธรรมดา ส่วนยังอ่อนอยู่
มันเป็นสีขาวหรือเป็นสีเหลือง
ขาว
ข้าว เออมันก็ใหญ่ได้
เออนั่นแหละได้ กับตัวนี้ตัวนี้ก็ได้
โอเค เราว่าตัดทิ้งแล้วว่าเรา
ถ้าตัวใดมันบ่มีอันคนนี้มันมันสิแก่
อืม สั่งสี่ห้าคน โอ้โห
เฮ็ดน่ะ <laughs>
ข้าวโพดพี่น้อง เราแปลมันก็รีบอยู่ก็คือก็คือ
เรื่องขนาดนั้น
เดี๋ยวให้
รีแม่ขนาดห้าเอง
ปีเป็นปีบ่เป็น
เออ อันปลูกในรดน้ำอยู่
บ่
ใส่ปุ๋ยอยู่
บ่ได้ใส่
พี่น้องปลูกแบบออร์แกนิกเลยคือบ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยมักมักสลีมันก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเพราะว่ามันสิแมงมีแมงเด้เห็นบ่มีแต่บ้งแมงกิน มันก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดแต่ว่าหมากงามก็งาม สลี ว้าวงามเนาะ
อืม
บางปีก็ได้บางปีก็บ่ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่
ถามว่าปีหนึ่ง
อ่าบ้านสองคอนพี่น้องเกือบฮอดละบ้านสองคอนบ่บ้านสองคอนเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องนี่ค่ะ
สามละ
ปีนี้ได้สี่ห้าล้านบ่ปีนี้มันงามเลยสี่ห้าล้านแล้ววะ
เก็บหมดเลย
ปีใดบ่งามก็ได้บ่หลายงามแล้วสลอย
ไปส่งสลีเลยอันนี้
บวบ <laughs> สร้างมันหลัดบักอยู่ต้นมันแก ป้าดหักแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย คันไปอยู่น้ำยายันยาไรเมื่ออยู่ เทิงได้ไป บ่อยากงามเนาะ อ้าวพี่น้องหมกสลียังก็เป็นสองอัน
อืมสามลูก
จักลูกหนึ่ง
อืมฝาแฝด
สอง สามหมกสลีแฝด
สี่ตัวนี้มันออกมามันหมูได้
สี่ อ้าวสลีสี่แฝด
สี่แฝด
เนาะ นี่ได้กระสอบหนึ่ง
แต่บ่มี
เอาเอามาเอามาขายงานดองสลอยพี่น้อง
แม่นบ่
คนเดียวมาเบิ่งเฮาลกในถั่วดินพี่น้อง ครั้งแรก
หลาย
ลกได้บ่
เลิกเลิก
ไม่แหน่นแท้ อึ๊บ เอ้
เออมันก็หลายอยู่เดะ
มันหลายอยู่เลยนี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าในมันแก่หรือบ่เนาะ
เอาแก่แล้ว
โอ้นี่แก่อยู่ เจ้าคือลกหลายเลยซั่น
ก็แก่อยู่
เจ้าก็เจ้าของสวนน่ะ ใครอยู่ซะเจ้าของสวนนี่ทุกคนเราลงมังทดินแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยยกที่ซื้อทุกคน นี่หลายอยู่เด้ เนี่ยในสวนนะจะมีหมกถั่วดินแล้วก็หัวมันแล้วก็มะข้าวโพดมักสะลีแหละพี่น้องก็จะปลูกยังก็ได้กินเนาะดินดินทรายทุกคน ตอนข้างหลังเนี่ยจะเป็นอ่ารถยกเขาเจ้าอาณากำลังเตรียมสิเฮ็ดหยังก็
ขัว
ครัวแต่กี้น่ะมันมีแต่ก็ซุมื้อนี้น่ะมีบักพี่น้องแต่ว่าในอนาคตน่ะสิเป็นครัวเนาะขวมไปพุ่นบ้าน สองคอนสิแยกน้องเดินเนาะเพราะว่าส่วนหลาย ขวมบักไปนี่ก็สิได้เสียค่าบักพุ่นละสิบพันกีบรถจักรพี่น้อง โอเคทุกคนแม่ค้ากำลังไปแบ่งกระสอบอยู่ตอนนี้เราก็ถากันเนาะเพราะว่าเราเดินทางมาไกลเติบเลยทุกคนเพื่อสิได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะไป แล้วก็แบ่งเป็นสอง ครึ่งกระสอบเพราะว่ามันถือเมื่อบ่ได้ ไม่น่าจับเลย คนละครึ่งวะ บรรยากาศทางเมืองพี่น้องที่ฝุ่นหลาย
เข้ามาแล้ว
เมื่อเราพี่น้อง อ่าบักซาลี่นะสอบละสองแสนหกสิบพันกีบทุกคน <laughs> มาซื้อบักซาลี่มาไกลๆหนึ่ง เบิ่งทางเมื่อจะเบิดเลย
ทำไมงง
โอ้ดินทราย จะเหลือกสายจะเหลือกครัวอยู่อีแม่แล้วสิตื่นโอ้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  โอ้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 ค่ะซุปเปอร์คาร์เด่น อ๋อล่มลงหลุดๆ ฟอร์ดได้ทางหนาฟอร์ดแรปเตอร์แม่นยุค มาแล้วพี่น้องหลังจากที่เราไปซื้อหมากสาลีมาเมื่อวานนี่กระสอบหนึ่งแบ่งพี่แบ่งน้องเหลือสำนี่แล้วทุกคนเดี๋ยวจะมาเห็ดหมากสาลีห่อกาบเนาะ ต้องเลย
อืมกะมันเก่าก็ได้
ก็หน่อยเลย <laughs> ก็หน่อย
อยู่ในหันเด้
แกงงามๆเด้อผู้สาว
ยังมี เด้ล่ะ ในเพียงนะก็มี
มีดเด้ เดี๋ยวเสร็จมักสลีห่อกาบพี่น้องแต่เก่านะเคยเอาแต่มักสลีเหลืองมื้อนี้จะเอามักสลีขาวเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะมาแกะกาบแต่ว่าต้องระวังกาบบ่ให้มันแตกพี่น้องเราจะรักษากาบมัน แสงไฟแตก
ไฟแตก
ใส่กาบมันเส้น เอาไว้หลัง
ไว้ให้งัว
อย่าบอกไว้ให้งัวเลย <laughs> ไว้ให้คนเลยห่อ อันนี้มันบ่งาม ไว้ให้งัวตัวนี้ ก็บ่งามแท้นี่
แต่ว่าเอา
นี่พี่น้องกาบมักสลี นี่ทุกคน กาบมันงามไหมคะเอาไว้ เอาไว้หลัง แก้ไว้ลงไปให้มันงาม
พาซะก่อน
เนาะเดี๋ยวมันแตก ทุกคน กาบสลีงามๆเขาเอิ้นว่ามักสลีห่อกาบคักๆๆๆแต่ว่ามักสลีมันบ่อยากงามเท่ามักสลีเหลืองพี่น้องเพราะว่าเขาปลูกแบบธรรมชาติกาบมันก็เลยบ่อยากงาม ปลูกแบบออร์แกนิกแฮง งามเนาะฉีเบิ่งเอาซะ กาบมันบางเนาะมักสลีอันมันบ่บ่คือมักสลีอันเหลือง ที่มาของคำว่ามักสลีห่อกาบนี่คือกาบมันพี่น้อง หอมเลยหวานมากๆเลย เดี๋ยวสิแกะมักสลีก่อนทุกคน หมากนี่งามกว่าหมู่ทุกคนมึงเนี่ย เป็นตาแพงนี่ว้า อยากคือเฮานี่
อยู่ใกล้กับกกมัน
เป็นตุ้ยลุยอยู่โอ้งามเลยพี่น้องอันนี้มันอยู่ใกล้กับมันมันก็เลยสดใช่มัน
บ่แม่น บักสาลีแหล่เขาวะ
สลีแหละก็มีบ่ในสวนแล้วนะ
น่าสิมี
เออพี่น้องจี้กินคือสิแซ่บเนาะ เดี๋ยวสิล้างมักสลีก่อนทุกคน ล้นแล้วน้ำใส่น้ำสลีใส่สองสามหน่วยก็ล้นแล้ว สามหน่วยพุ่น ในตัวนี้ใหญ่เลยทำไมมันแก่แล้วบ่จักแก่หลายก็บ่อยากแซ่บพี่น้อง ก็สิฝานออกจาก แกนมัน โอ้คักเนาะ ฝานหมุนก็บ่เป็นหยังเพราะเรายังสิได้ตำอยู่ เราต้องการตำให้มันหมุนจักหน่อยเราบ่ได้เฮ็ดให้มันเป็นไม้แบบนี้ นี่ ส่วนผสมก็บ่หลายอย่างปานใดพี่น้องคล้ายๆคือเราเฮ็ดหวานมันต้นเลย มีดน่ะก็ขาวขาวเดะ
อืมเข้ากันได้
แต่นางนิดเก่าตัว คือว่าซื้อมาอยู่ถือมาอยู่ เออไว้ทางนี้ ทานแล้วก็เอาไปตำทุกคน มื้อนี้เฮ็ดมักสลีห่อกาบพี่น้อง เราเฮ็ดน่ะเกือบทุกปีได้แม่นบ่เท่าที่รัด เฮ็ด YouTube มาก็หลายคลิปเติบ
มีปีแล้วนี่จะบ่ติด
แม่นขอสลอยบ่อยู่เด้อทุกคน เว้าซะดีใจเลยสลอยบ่อยู่บ่เฮ็ดว่ะแต่คือมันก็มันบ่มีความหมาย
ไม่มันน่ะบ่ตึงเนาะ
แม่นบ่ตึงคือมักสลีเหลืองเนาะ
บ่คือบ่คือเราใส่อันนั้นปานใด
ฮะ
บ่คือเราใส่อันปุ๋ยปานใด
เอออันนี้มันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติผักก็งามอยู่
ก็มันก็สิบ่บ่หวานปานใดเนาะ สลีบ่มีน้ำเนาะ
บ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยังปลูกปะไว้เลยสบายเลย
แม่น น้ำมันมักสลีน่ะพี่น้องขาวเต็ม <laughs> ส่งเต็มเสื้อ <laughs> ก็นำบ่ฝานบัดมันสิได้ทั้งแกนมันประเทศหวานทั้งแกนบ่ได้พี่น้องก็เลยจำเป็นต้องฝานออกเนาะ แต่ว่าน้ำมักสลีขาวๆนี่มันสิเป็นแบบคือน้ำข้าวเลย น้ำนมข้าวโอ้ยเต็มคอเบิดละส่งนี่ก็ขาวเต็มเบิดเลย โอเคทุกคนนี่ ตัวฝานแล้วตัวนี้ก็ ฝานแล้วคือกันนี่ มักสลีขาวแซ่บพี่น้องเอ้ยต้มแห้งแซ่บ คือกาบมักสลีเนาะทุกคน หลังจากเราฝานมักสลีแล้วพี่น้องมาล้างกาบมัน กาบมักสาลี เพราะว่ามันก็สิมีแบบขี้อันด้วงหรือว่าอิหยังนั่นแหละพี่น้องอยู่ในกาบมันก็ล้างออกเนาะมันจั่งสะอาดเพื่อความสะอาดเพื่อความชัวร์ คันเราบ่รักษากาบมันดีๆนะพี่น้องต้องได้เอาใบตองกล้วยห่อแทน หรือว่าห่อใส่แนวใดก็ได้เนาะพี่น้องแล้วแต่เราอันมีหั้นนะแต่เราว่าห่อใส่กาบมันนี่หอมกว่าเพราะกาบมันนี่ก็สิมีกลิ่นหอมคือกัน มันก็สิหลายขั้นตอนแหน่พี่น้องหวานมักสาลีนะบ่คือเราอั่นเฮ็ดอันหวานแบบต้มเนาะใส่กะทิอันนั้นง่ายกว่า แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องเพราะว่าอันนี้เราสิได้กินโดนแล้วก็สิได้แบบพกพาง่ายคือเราถือไปกินหั้นกินนี่ป๊าใช้คำว่าพกพาง่ายอีกเดะ
ที่มันถือไปกินจัง
ว่าแม่นอุปกรณ์ใช้อันงานแบบทั่วไปบ่แม่นอาหาร พอเลยพอละ ทุกคนกาบมักสาลีงามเนาะ ตำเทื่อละ ตำเทื่อละขวมครก มันก็สิเป็นน้ำลายเนาะคันตำหลายก็ ขาวคักอีหลีพี่น้องมักสาลีข้าวเหนียว ตำเลยทุกคนครกน่ะล้างแล้วพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิเผ็ดหรือบ่ ถ้ามันเผ็ดนี่ครกนี้สลอยกิน
เดี๋ยวนี้กินไม่โกหกอะ
หนูทดลองตลอด คัน ใช้เครื่องบดนี่น่าจะบ่ได้พี่น้องมันแหลกโพดเนาะต้องได้ตำเอา เพราะว่าเราเราบ่ได้ตำให้มันแหลกอีหลีหรอเอาพอแบบ กึ่งๆกลางๆเนี่ยพี่น้องเอาแหลกส่ำนี้ ตามใจเรามักเลยพี่น้องคันมักแหลกกว่านี้ก็ปั้นเอาแต่ว่าเราเอาส่ำนี้เนาะ เสียงชอกๆชอกๆเดี๋ยวสิตำจนมันแหลกเนาะทุกคนแล้วก็จั่งสิไปอันน่ะเติมเครื่องเครื่องผสม เพิ่มรสชาติความหวานความมันความหยังก็เติมเอาได้พี่น้องโอเคเดี๋ยวเราสิตำมักสาลีก่อนเนาะ โอ้ตำส้มตำกระปุดเลย <laughs> ลงลงลงแหลกแล้วทุกคนครกสุดท้าย นกก็จะมาเหาะกวัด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 นกกวัดกวัดสื่อมัน พอดีเลยพี่น้องได้จนครึ่งคันซ้ำตะกี้เราก็เฮ็ดซ้ำนี่แหละ แต่ว่ายังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องมักสาลีขาวนำมาเฮ็ดกันใส่เกลือกันทุกคนเค็มแน่นอน ตามด้วยน้ำตาล บวงน้อยโพด <laughs> สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอ หนึ่ง สอง สาม บวงพอ แป้งข้าวเหนียวหนึ่ง ใส่ประมาณประมาณประมาณ
ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าสลัดถ้วยสิจักวิธีเฮ็ดแต่บัดนี้สลัดบ่ได้ตวงใส่ถ้วยเอา ลัดกาเอาเลยพี่น้องเอ้ยกาใส่ กับมักสลีเฮา เพราะว่าเฮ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 ็ดแนวกินก็บางอย่างเฮาบ่ได้เฮ็ดตลอดเดะมันก็บ่ได้เป๊ะเสมอไปเนาะ ชิมเอานำทุกคนลองไปนำเดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าสูตรนี้เฮาสิผ่านหรือบ่แม่นแท้ก็ตวงใส่ถ้วยน้อยให้พี่น้องเบิ่ง หอมอีหลี หอมกะทิ เดี๋ยวสิกะลนก่อนทุกคน ใส่มะพร้าวขูดลงไปเลยทุกคนป้าดมื้อนี้นะใส่ทั้งกะทิใส่ทั้งมะพร้าว กะลนให้เข้ากันพี่น้อง น้ำตาลนะทุกคนเราใส่ประมาณสองขีดครึ่งบ่ได้พี่น้อง ส่วนอ่าแป้งนี่ก็ใส่ประมาณสองขีดครึ่งเนาะมันคันซ้ำมันอยากไหลทุกคน นี่ทุกคนหลังจากที่เราผสมแล้วทุกคนคือจังหวะบ่ได้หลายปานใดพี่น้องเดี๋ยวเราสิห่อเนาะนี่ ใส่อันน่ะห่อละบ่วงพี่น้องห่อละบ่วง กาบมักสลีมันสิห่อง่ายเพราะว่ามันเป็นแบบจะคือแบบหมักจกนี่มันส่วนเอาส่วนเอา นี่ทุกคน พับเป็นแบบนี้ คือว่าให้ก็พับ หัวดังอะไรผู้บ่าวสิตื่น บ่าวสิสิว่าตาแม่สลัดหัวก็ว่ามันหัวเสียงหัวผู้ชาย บางเทื่อมันจากหัวบ่
ระบบเสียง
ยันรถเขาขี่มาเบิ่งเขาห่อมากระโพด คักแต่ว่ากาบมักสลีนะมันเป็นคือกาบไม้ไผ่ทุกคนเวลาเราตักใส่นะมันง่ายบ่ต้องยากพับ อยากพื้นเนาะเด่น
อืม
ตัวใดกาบมันแข็งมันสิพื้น หากแต่ว่าเราหนีบกันไว้
ใส่มะพร้าว
ไปซ้อสองอันได้บ่จ๊ะ เหมาะ บอกก่อเราออกมาตัดไม้ไผ่เมียเพิ่นสิไปอันเนี่ยไข่มดแดงมื้ออื่น แม่นบ่ แม่นอีหลีแม่กิ่ง เด้ทุกคน โอ้ เอ้ เบิ่งงานกล้องไว้เด้อ
วนเยอะ เซ็ตเซ็ตเหรอ แต่ละมันบ่ได้เฮ็ดหยังเซ็ตเซ็ต
เพิ่นได้ลุ้นเด้ ว้าย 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 ว้ายว้ายใช้หน่อยนี่ โอ้ยเฮ็ดหยังนี่กิ่ง
ใส่สองช้อน
ง่ายแฮง เสือมีหูหมูเลยพี่น้อง
สบายดี
เพิ่นเฮ็ดแล้วสบายดี
ขอบใจเด้อ
เข้าใจ
ละอาย
คืน
ฮะ
ยังเฮ็ดให้เพิ่นในกามักสลีนะเหลืออยู่ดอก
นั่งลง นั่งลง
มานั่งนะ
นั่งงามๆ อืม เออแม่ก็อยู่นี่แหละ
มา ร้านน่ะบ่ฮู้เลยว่ามันตลาดสุก
อะไรอะไรอาหารเนี่ย
ทัดชุกเลย
อืม ฮอดเวลาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิหนึ่งกับมัน ว้าว ซ้ำสิได้หมอสีใหม่มันซ้ำสีดำ ซ้ำสีล่าง ค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งหลัดขึ้นว่าหรือประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะทุกคน ป้าดพี่น้องหมอคือดำคักแต่ทุกคนว่ามัน อิหยังก็ <laughs> เงาะป่า แต่อินนะขาวพี่น้องซ้ำสิล่างตอนนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วทุกคนขึ้นไว้แล้ว เดี๋ยวถ่ายอีกประมาณสามสิบนาทีเนาะ เบิ่งมักสลีต้มแล้วมาเบิ่งมักสลีหนึ่งพี่น้องมันสุกแล้วทุกคนนี่ ปรุงได้แล้วเลย ปรุงกันทุกคนตะเวนเฮ้ยเดือนขึ้นแล้ว
จะเป็นเบิดแล้ว
มีแต่เดือน นี่แหละเห็ดกินคำมืดพี่น้อย
ติดเลยเอออัน
ติดกาบมันหอนเนาะ ถือดูบางสิแกมันติดกาบแต่ว่าอยากซิมเบิ่งรสชาติ เพราะมันยังติดกาบอยู่พอมันยังอันนั้นโอ้บ่ติดเฉย มันยังหอนอยู่เนาะ กินเบิ่งก่อนทุกคน หอมหอม อื้อหือ แซ่บ
โอเค
บ่หวานแฮง อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย เปื่อยอย่างเห็ด ครับ สาวแปรกับสาวลอยซิมก่อน
โอ้จับเลย
มีการเลือกอีกได้เชียวตัวใด
ตอนนี้
อืม
เออเออ
แม่นยังร้อย
<laughs> จับหูจับ
ตัวนี้กลับมา
ก็ได้กาบน้ำบ่หอนบ่ได้
เออกับน้ำมาหอนเนาะ
อ๋อมันติดกาบเนาะขนาดยังบ่ทันละบ่ทันละเย็นเลยนี่ ติดกาบแล้ว มันติดกาบมันติดกัน
มันติดกัน
ปกติแล้วนะคะ มันบ่เย็นมันก็สิบ่ติด อันนี้บ่ติดเราใส่แป้งพอดี แป้งน่ะประมาณสองขีดนี่แหละพี่น้อง หักจากครึ่งกิโล
เออเกิดอะไรแล้วเนี่ย
อืมห้าร้อยครับ
อืม ครับ
กันบ่แม่นคันบ่แซ่บบ่แม่นฝีมือสลัดเด้อขี้โม้พี่น้องความขี้โม้มาเต็มๆเดี๋ยวใส่น้องสาวเราซิมบัดนี้เหลือสาวแปรพี่น้อง
อืม มาหน่อย
แสดงว่าเขาจะนอนอยู่หน้าเนาะเสียงมาเฮา
อืม ครับ
มื้อนี้นะเฮาอยู่หน้าในคืนเดือนเพ็ญพี่น้องวันศีลเพ็ญคือว่ามื้อพระจันทร์เต็มดวงหรือว่ามื้อ เดือนเต็มดวง
แซ่บเลย พอดีกินหวาน
บ่อยากเห็นเนาะกล้องมันบ่อยากโฟกัส
บ่หวานเนาะหวานบ่ได้พอดีแซ่บแบบเค็มๆหน่อย
รสชาติที่เราต้องการเลย โอ้ยอยากเด้ กินเบิดจังอันแล้วสาวแปรนี่
ห้าหก
หาแล้วหกห่อแล้ว
อืมเอาที่สี่
อืมงามเลยทุกคน มากันญาติกันกินพอ สาวแปรกินหลายกว่าหมู่พี่น้องสลัดผู้บ่มักของหวานนะกินเบิดสี่ห่อป้าเงึดเจ้าของแฮงทุกคนคือเบิ่งแซ่บซำใดพี่น้องอันนี้บ่ได้ย่องซีมือเจ้าของเพราะว่าปกติแล้วเคยแต่เอามักสลีอันเหลืองเฮ็ดนะมันมันบ่แซ่บเท่ามักสลีขาวเนาะสาวแปรนั่นจักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องจนติดแก้มไว้ นี่มันติดแก้มแล้ว สร้างเนาะเอาไว้หั่นแหละ ประดับ
สี่
สลอยเบิดสี่ห่อ ถามสลอยว่ามักบ่
มัก
สลอยว่ามักพี่น้องแล้วก็มักสุดพร้อม คันมักสุดนั่นแสดงว่าไปต่อบ่ได้แล้ว โอ้ค่ำแล้วทุกคน ขนาดมาก็ยังมาเฝ้านะ ป่ะเมื่อนะ <laughs> บายบาย บายบาย